พิมรี่พายเลี้ยงอาหารเด็ก ทำบุญเลี้ยงอาหารเด็ก พิมรี่พายทุ่มเงินก้อนโตจ่ายค่าไฟ พิมพันธ์ สรัญรัตน์ แม่ค้าออนไลน์สุดแซ่บที่ไม่เพียงแค่นำเสนอไลฟ์สไตล์ที่น่าติดตามเพียงอย่างเดียว แต่เธอชอบทำบุญ ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ทำความดีตอบแทนสังคมอยู่เสมอๆ โดยล่าสุดเธอได้ไปร่วมทำบุญให้กับมูลนิธิธรรมานุรักษ์ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมูลนิธิธรรมานุรักษ์ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นมูลนิธิที่ให้การศึกษาให้อาหารกับเด็กผู้ด้อยโอกาส มีแม่ชีเป็นผู้ดูแลมูลนิธิ ต้องทำงานทั้งช่วยสอนหนังสือ และต้องเดินถึงวันละ 40 กิโลเมตร เพื่อเรียแรงเงินจากผู้มีจิตศรัทธา อยากทำบุญให้กับมูลนิธิเพื่อเอาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายอาหารให้กับเด็กๆ นอกจากนี้ได้รุ่นพี่ศึกษาจบไป และครูอาสาจากฝั่งพม่ามาช่วยสอนหนังสือ โดยในมูลนิธิมีเด็กในการอุปการะอายุ 1-6 ขวบกว่า 100 คน เด็กส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจน บางคนถูกทอดทิ้งให้กำพร้า ทำให้ไม่มีอาหารดีๆกิน รวมถึงไม่มีของเล่นดีๆไว้เล่น พิมรี่พายได้มีการประกอบอาหาร โดยทำสเต็กเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ และยังมีการมอบอาหารขนมของเล่น รวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ให้กับมูลนิธิ เพื่อให้เด็กๆ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้เธอยังทราบว่ามูลนิธิยังค้างชำระค่าไฟมาแล้วถึง 6 เดือน เนื่องจากมูลนิธิไม่มีรายได้ และเงินที่ได้มาต้องนำไปช่วยเหลือเด็กๆก่อน จึงทำให้ไม่มีเงินไปชำระค่าไฟฟ้า ซึ่งรวมเป็นยอดเงินกว่า 156,866 บาท พิมรี่พายจึงตัดสินใจนำเงินส่วนตัวจ่ายค่าไฟฟ้าให้กับทางมูลนิธิอีกด้วย